นี่ดูความสวยความโฉบเฉี่ยวของเขานะครับผมนะด้านท้ายครับใส่ของใส่สัมภาระได้กว้างๆแบบนี้เลยนะเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นถือว่าไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะรถปี สองพันสิบเจ็ด มาครับวันนี้นะครับผมมีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะครับที่ Perfect Car นะครับผมนะนี่เลยด้านข้างผมครับเป็นเจ้า Honda City ครับ หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมนะคันนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นเลยราคาสบายกระเป๋าผมบอกเลยผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนี่ ห้าพันเก้าร้อย บาทได้รถเก๋ง Honda แบบนี้เลยนะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นี่ดูความสวยความโฉบเฉี่ยวของเขานะครับผมนะ ไฟหน้านะมี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับราคาหลังหักส่วนลดคันนี้ลืมแจ้งเมื่อกี้นะ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นผ่อน ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมนะ ล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยเดิมๆครับขอบ สิบห้า นิ้วเป็นล้อกระทะได้มีฝาครอบมาให้เรียบร้อยนะฮะรัดยางปี ยี่สิบเอ็ด มาคันนี้นะครับผมกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มีคิ้วกันสาดมาให้รอบคันเลยนะเจ้าของเก่าเขาจัดมาให้นะครับผมนะก็มือจับประตูครับเป็นครอบโครเมียมมาแบบนี้นะก็ดูสวยงามหรูหราไปอีกแบบภายในครับเบาะผ้าสีดำนะครับผม สวยนะ รถยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมนะแล้วก็ รอยอาร์คเดิมๆนะจากโรงงาน มาต่อนะครับน็อตประตูเดิมๆนะไม่มีไขไม่มีแกะเลยนะครับสวยๆเลยแบบนี้นะแผ่นเพจอยู่ที่เดิมนะครับตำแหน่งเดิมนะฮะจากโรงงานนะครับ นี่มาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ด้านหลังก็เป็นเบาะก็มีเหมือนกันเบาะผ้าเหมือนกันนะครับผมมีที่วางแก้วตรงกลางแบบนั้นนะสวยงามสวยงามผ้าใบหลังคาก็เดิมๆสะอาดๆเลยนะสีเบจนะครับผมตัดกับสีเบาะตัวรถลงตัวมากๆนะครับผมนะรอยอาร์คเดิมๆเช่นเดิมนะครับผม นี่ ด้านท้ายครับมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะครับผมนะเซ็นเซอร์มาสองจุดเลยด้านท้ายครับ ใส่ของใส่สัมภาระได้กว้างๆแบบนี้เลยนะ ฝาท้าย เดิมๆนะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะครับผม นี่ด้านท้ายครับยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับผม นี่รอยยาแนวเดิมๆจากโรงงานนะครับสีไข่แบบนี้ สวยเลยคันนี้ผมบอกเลยนะผ่อน ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับได้ Honda City ไปใช้นะสีบรอนซ์ สีนี้ก็ดูแลรักษาง่ายนะครับผมนะมีรอยริ้วรอยขนแมวก็สังเกตยากนี่ ด้านในกันบ้าง กระจกครับเป็นไฟฟ้าแล้วทุกบานนะ ออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมนะ โหเครื่องยนต์นิ่มมากนะสตาร์ททีเดียวติดอันนี้ก็เป็นตัวเปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับผมแล้วก็ Traction Control มีมาให้ตรงนี้กระจกปรับไฟฟ้านะแต่ไม่พับไฟฟ้านะครับผมไฟหน้าก็เป็น แมนนวลเดิมๆนะครับ วิทยุต่อ ยู เอส บี ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมรับสายวางสายได้ตรงนี้นะเปิดปิดไมค์ได้ แอร์ก็เป็นแอร์แบบแมนนวลนะเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โลเท่านั้น หรือว่าไมล์ไม่ได้เยอะเลยนะรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมก็ใช้มาหกปีตกปีละ สองหมื่น โลหน่อยๆนะครับ โดยรวมยังโอเคมากๆคันนี้นะครับเป็น Honda เป็นรถที่ น่าใช้งานอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ราคามือสองก็ไม่ค่อยตกนะใครสนใจก็ลองเข้ามาดูก็ได้ผ่อนสบายๆ ห้าพัน กว่าบาทนะครับผมนะเงินเดือน หมื่นสองพัน ขึ้นไปจัดได้คนเดียวไม่ต้องค้ำ นี่ ฝาหน้าเดิมๆครับ สติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์บอกเลขตัวถังอยู่ที่เดิมเครื่องยนต์เดินเรียบปกติเลยนี่เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะแล้วก็ตามประเก็นต่างๆเนี่ยไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มน้ำมันไหลเลยนะครับผมนะ เครื่องยนต์ วี เทค หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซิน สวยๆเลยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับเบอร์โทรเดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างนะครับยังไงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม